พี่ฟิล์มทำอะไร
กินไอติม
นิยามว่างของพี่ฟิล์มใช่ไหมครับ
จ้า
ก็จะมีภารกิจทำอะไรบ้างเวลาว่างพี่ฟิล์ม
กิน ว่างก็กินก็นอนก็ดูหนัง ถ้าไม่มีอะไรทำจริงก็ต่อเพจไปเรื่อย
แล้วนี่ทำอะไรอยู่ตอนนี้กินติม
ฟิล์มฟังเพลง
กินติมฟังเพลง สบายสบายอย่างนี้เลยเหรอ น้องๆคงอยากรู้ใช่ไหมครับว่าพี่ฟิล์มยามว่างพี่ฟิล์มทำอะไรบ้างนะครับ ก็เนี่ยครับ
หลังจากที่ถ่ายคลิปใช่ไหม
ใช่แม่บอกหลังจากที่ถ่ายคลิปนะครับก็จะนั่งกินติม ใช่ไหม
ใช่
มันเป็นกระปุกเลยนะเมื่อคืนมันแห้ง
กินติม แล้วแปลกนะกินนี่กินหมดกระปุกเลยนะครับ แต่ว่าไม่อ้วน เนี่ยแทนที่เวลาพี่ฟิล์มว่างเวลาว่างของพี่ฟิล์มนะครับ น่าจะใช้เป็นประโยชน์ได้มากกว่านี้ในการเก็บบ้านนะครับ แค่ตรงหน้าพี่ฟิล์มนะก็จะมีอะไรมั่งรีโมท1อันไมค์1อันไม้เบสบอลกระเป๋า แล้วก็กล่อง
อันนี้ของน้องฟิวทั้งนั้นฟิล์มไม่เกี่ยว
โปเกมอนหมวกกันน็อกพ่อ
ไม่มีของฟิล์มเลยดู
<laughs>
<laughs> ฟิล์ม เอ้ย
นี่
เก็บของฟิล์มมีสองอย่างเองมี power bank กับเอาไว้เล่นไงกับตัว Care Bear แค่นี้
นะครับน้องๆหลายคนบอกว่าอยากให้รีวิวบ้านนะครับจริงๆไม่อยากรีวิวเลยนะเพราะมันน่ากลัวมากเลยครับที่บ้านเนี่ยใช่ป่ะพี่ฟิล์ม
ใช่
นี่นะครับดูนี่แค่ชั้นเดียวของเรานะครับอันกล่องนั้นคือกล่องอะไรพี่ฟิล์มกองเป็นตั้งเลยอ่ะ
กองไหนนี่เหรอ
ใช่
อ๋ออันนี้ฟิล์มเพิ่งแพ็คของเสร็จ
อ๋ออันนี้เป็นของเพจฟิล์มฟิวช็อปใช่ไหมที่พร้อมจะส่งนะครับ
ใช่ เด็กสั่งเยอะมาก
แล้วก็จะมีฝั่งโน้นก็จะเป็นของที่เป็นสต็อกของนะครับ แล้วก็เลยอีกนิดนึงนะครับ เราก็จะเจอกับ ดีไซเนอร์กำลังจะทิ่มนิ้วตัวเองแล้วนะครับตอนนี้ดีไซเนอร์
ไม่ใช่
น้องฟิวทำอะไรคะ
จะทำชุดให้บาร์บี้
โอ้
จึ๊ก
อีกางเกงเตงขาดจะไม่มีปัญญาป่าเลยอ่ะจะทำชุดบาร์บี้
อะไร
ทิ่มดีๆอ่ะทิ่มมาหน้าตัวเองอ่ะกับฟิวอ่ะ
เราทำให้คนไหนคะบาร์บี้ตัวไหนลูก
นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความโหดของน้องฟิวนะครับ บาร์บี้น้องฟิวนะครับตอนนี้กำลังเย็บชุดให้
แยกล่าง
พ่อว่านะถ้าน้องฟิวเย็บชุดขนาดนี้น้องฟิวฆ่ามันเลยดีกว่า ดูดิพันยังกับมัมมี่เลยนะครับตอนนี้นะครับ
นี่ทำเป็นชุดก็ทำเป็นตัวรองแล้วค่อยใส่ชุดบาร์บี้
เนี่ยนะคะ โอ้ระวังทิ่มนิ้วตัวเองนะคะ
ดูกัน
นี่นะครับอันนี้คือน้องฟิวแยกร่างนะครับของบาร์บี้ไปแล้ว โมเดลนะครับ
แล้วก็ดูการ์ตูนไปด้วย
นี่นะครับดีไซเนอร์รุ่นจิ๋วของเรานะครับ ตอนนี้ครับบ้านของเราเพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วถึงความรก
กองข้างหลังก็จะเป็นสลามที่ทำแล้วไม่เล่นนะคะ
เนี่ยนะครับโอ้โหรกมากเลยครับ นี่ก็คือภารกิจยามว่างนะครับของพี่กับน้องคู่นี้นะครับ พี่ก็จะกินนะครับ เวลาว่างน้องก็จะเล่นนะครับ ส่วนแม่นะครับ <laughs> ก็ตอนนี้เช็คของอยู่นะครับ
แต่เขาหนาวอยู่คนเดียวในบ้าน
นี่นะครับ แม่ทำอะไรอ่ะ
เช็คตู้เซฟ
โอ้แม่รวยขนาดนั้นตู้เซฟมีเป็น10-20 ตู้เลยเหรอ
มีตู้เซฟปิกาจูด้วยไหม
ใช่ นี่กระจู
อ๋อนี่คือการตรวจเช็คนะครับ
ใช่ผ่านไหม
แล้วตรงโน้นคือสมาชิกอีกหนึ่งของเรานะครับ นั่งแอบอยู่โน่นเองนั่นก็คือคุณ
ฮีโร่
อีโลเงี้ยว ฮีโร่บอกอย่ามายุ่งกับผมนะ ผมจะนอน นี่นะครับ แล้วส่วนมุมนี้นะครับ คือแบบไม่อยากจะโชว์เลยครับนี่เสื้ออะไรไม่รู้พาดเต็มไปหมดเลยครับขนมกองเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะครับ อันนี้ใครกินไม่หมดพี่ฟิล์มนะครับ
พ่อแหละ
พ่อห่อโน้น
อ้าว
ฟิล์มบอกว่าอะไรอ้าว
อะไร
นี่นะครับ กินแล้วทิ้งเรี่ยราดเลยนะครับพี่ฟิล์ม
ไม่ใช่
ใช่
ผ้าเน่าน้องฟิวห่วงมากผืนเนี้ย
ขาดไม่ก็ฟิล์มเอามาจากตรงโต๊ะอ่ะ
ไม่ใช่ของพ่อโน้นเมื่อกี้กิน
พ่อกินอะไรตอนแรก
พ่อกินอยู่กับกาฟิล
เอาพ่อกินรสอะไร
ไม่รู้ว่าอันโน้นอ่ะ
ตอนแรกอะพ่อกินรสมะพร้าวแล้วหยุด
เห็นไหมพี่ก็กินมะพร้าวต่อจากพ่อ
แล้วก็แม่กินแล้วแม่ก็เอามาให้พี่แล้วพ่อแล้วแม่ก็วางไว้บนโต๊ะพ่อแล้วแม่ก็เอามาให้พี่ฟิล์มกิน แล้วส่วนของข้าวโพดอะพ่อ หนูอะให้พ่อกินแล้วพ่อก็วางไว้บนโต๊ะ
ก็แปลว่าพี่กินต่อจากแม่ไงแม่ก็วางบนโต๊ะ
อ้าว
แม่ผิด
ไม่
พี่ฟิล์มแหละวางไว้ตรงนั้น
เอาขอล็อกกันแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เรามาดูดีไซเนอร์เราต่อเลยดีกว่านะครับ เป็นไงบ้างน้องฟิลเย็บได้ยังคะ
ไม่หนูติด
โอ้โหนี่นะครับดีไซเนอร์ของเรานะครับ เอาละครับวันนี้นะครับสำหรับการดูพฤติกรรมภายในบ้านของ Happy Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเยอะไปกว่านี้พ่อดูแล้วมันจะไม่ไหวละรกมากนะครับ
นี่นะคะแค่ชั้นแรกของบ้านฟิล์มกับฟิลนะคะนี่ก็ยังรกได้ขนาดนี้ข้างบนนี่หนักกว่านะคะ
ใช่
เพราะว่ามี 3ห้องเลยโอ้โห
บ๊ายบาย
ลบหมดทุกห้อง
ใช่ป่ะฮีโร่ฮีโร่
ฮีโร่บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
แม่